สวัสดีครับ ผมบอยโกดังสำเร็จรูป วันนี้ผมพามาเยี่ยมชมโกดังสำเร็จรูปที่อำเภอบางกร่างจังหวัดนนทบุรีนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูแบบกันก่อนนะครับ ว่าโกดังหลังนี้แบบเป็นแบบไหนนะครับ โกดังหลังนี้นะครับมีขนาดกว้าง 29 เมตร ลึก 25 เมตรนะครับ แล้วก็สูง 6 เมตร โดยความสูงของเสาจะอยู่ที่ 5 เมตร แล้วก็โครงหลังคาจะสูงอยู่ที่ 1 เมตรนะครับ รวมเป็น 6 เมตร โกดังหลังนี้ลูกค้าจะให้ออกแบบโดยที่ด้านหน้าของโกดัง เราจะเว้นช่องว่างไว้นะครับ เปิดโล่งไว้สูงอยู่ที่ 4 เมตร โดยที่ลูกค้าจะติดตั้ง ประตูม้วนเองนะครับ โครงสร้างเสาของโกดังหลังนี้นะครับ เราจะใช้เสาไวแฟงนะครับ ส่วนโครงสร้างของโครงหลังคาเราจะใช้เหล็กกล่อง ขนาด2คูณ4นิ้วและ2คูณ2นิ้วถักนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นโครง หลังคานะครับ ส่วนแปผนังและแปหลังคาเราจะผลิตเองที่บริษัทนะครับ โดยใช้ความหนาของแปผนังอยู่ที่ 1.2 มิลลิเมตรส่วนแปหลังคาจะอยู่ที่ 1.5 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนผนังด้านข้างของโกดังหลังนี้นะครับ ลูกค้าจะก่ออิฐฉาบปูนเองนะครับ โดยสูงอยู่ที่ 2 เมตร แล้วก็ให้เราติดผนัง สูงขึ้นไปชนบนหลังคานะครับ เดี๋ยวเรามาดูแบบกันอีกทีนะครับ ในแบบนะครับ เราจะติดผนังสูงจากพื้นขึ้นไป 2 เมตรนะครับ เพื่อจะให้ลูกค้าก่ออิฐฉาบปูนเองนะครับ ส่วนด้านข้างนี้เราจะติด เกล็ดระบายอากาศด้วยนะครับ โดยเราจะติดอยู่ที่ 3 ช่วงเสานะครับ ช่วงเสาหนึ่งจะมีความยาวอยู่ที่ 5 เมตรนะครับ แล้วก็เกล็ดระบายอากาศตัวนี้จะสูงอยู่ที่ 1 เมตรนะครับ ส่วนด้านหลังของโกดังหลังนี้นะครับ ลูกค้าจะเปิดโล่งสูง 5 เมตรนะครับ การก่อสร้างโกดังหลังนี้นะครับ เราจะออกแบบร่วมกับลูกค้านะครับ โดยทำความเข้าใจ ให้เห็นตรงกันนะครับว่าแบบจะออกมาลักษณะแบบไหน แล้วก็หลังจากนั้นเราจะผลิต ชิ้นส่วนโกดังที่โรงงานนะครับ แล้วก็เตรียมขนส่งไปที่หน้างาน การสร้างลักษณะนี้นะครับ การผลิตลักษณะนี้ จะมีคุณภาพมากกว่า การสร้างที่หน้างานของลูกค้านะครับ ซึ่งการสร้างที่หน้างานของลูกค้าเนี่ยเราจะ ควบคุมปัจจัยต่างๆ ยาก ทำให้การทำงานเป็นไปอย่างล่าช้านะครับ แล้วก็ ไม่ค่อยมีคุณภาพ ส่วนการผลิตที่โรงงานเราสามารถ ตัดปัจจัยต่างๆออกไปได้นะครับ ส่วน หลังคาของโกดังหลังนี้นะครับ เราใช้หลังคาระบบคลิปล็อกนะครับ โดยจะไม่มีการยิงตะปูลงบนหลังคาเลยนะครับ ไม่มีการยิงน็อตสกรู ลงบนหลังคา ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้หลังคารั่วนะครับ เรารับประกัน หลังคารั่วนี่3 ปีนะครับ ส่วน โครงสร้างโกดังหลังนี้เรารับประกันอยู่ที่ 10 ปี สุดท้ายนี้สนใจสร้างโกดังหรือว่า สร้างโรงงานสร้างคลังสินค้านะครับ ติดต่อมาได้เลยครับ ผมบอยโกดังสำเร็จรูป 0878923220 นะครับ ยินดีออกแบบและก็ประเมินราคาให้ฟรีนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ